แต่ว่าดนตรีเนี่ยนะพอมันจากไม่รู้แล้วมันรู้ ได้โดยธรรมชาติ มันจะเกิดความภูมิใจมันจะ ทัชมากว่าแบบว่า ฉันเก่งกว่าเมื่อวาน ต้นเถา จำไว้นะเวลาที่เราจะเลือกแสดงออกไปเนี่ยผมก็จะมีเคล็ดว่าให้จับใจผู้คน touch people heart ทำให้มันรู้สึกจับใจ ผมดร.ต้นเถาช่วยประสิทธิ์ครับทฤษฎีดนตรีสากลและก็โสตทักษะครับปีนี้ปีที่ 7 แล้วครับผมเริ่มหัดเล่นดนตรีสากลเนี่ยตอนนี้ผมเข้าร่วมวงออเคสตราของโรงเรียนแล้วพอผมเข้าไปในวงเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวเองมีอะไรทำอ่ะแรกๆเนาะแต่ว่าพอผมได้จับได้เล่นได้ฝึกเนี่ย มันด้วยความบังเอิญเนี่ยรู้สึกว่ามันเล่นได้ครับ มันเล่นได้ขึ้นมาแล้วมันก็รู้สึกว่าเล่นได้เหมือนไม่เหมือนเพื่อนเช่นเขาให้เราเป่าเนี่ยนะครูท่านก็บอกว่า ถ้านายเป่าได้ สามเสียงไม่เหมือนกันเลยเติร์ดเติร์ดเติร์ดอะไรเงี้ยโอ้นายจะเป็นคนเก่งมากเลยนะ ไอเราทำอะไรก็ไม่รู้นะได้เป็น5เสียงโอ้โหรู้สึกภูมิใจมาก บังเอิญเนี่ยปูดปี๊ดอะไรเงี้ยโอ้ผมได้5เลยครับอะไรเงี้ยเด็กๆโอ้เก่งมากเก่งมากแล้วก็ รู้สึกว่ามันดีครับมันมีประโยชน์ แล้วก็ไปเล่นแล้วก็มีเพื่อนๆมีอะไรอย่างเงี้ยครับได้กิจกรรมได้ฟังเสียง นี่ในการชอบก็คือว่า ว่างก็อยากจะซ้อมอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเรามีเข้าแถวเช้าใช่ไหมครับ พักเที่ยง อะไรอย่างเงี้ย ก็เที่ยงเด็กๆคนอื่นเขาเตะบอลกัน ไม่เอาวิ่งเข้าห้องดนตรีเอาละขอหน่อยปูดปี๊ดปูดปี๊ดอะไรอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยตกเย็นก็ยังไม่กลับบ้านก็จะไปซ้อมกับวงทำอย่างเงี้ยทุกวัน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  โดยไม่รู้ตัวนี่พอมหาวิทยาลัยเนี่ย ผมอะเข้าไปเรียนแล้วจริงๆสมัยตั้งมัธยมนะผมเป็นคนชอบสนใจคำว่าทฤษฎีดนตรีอยู่แล้วอยากรู้ว่าคอร์ดนี้เล่นยังไงใช้คำเนี้ยผมก็อยากรู้ผมก็ไปหาถึงสมัยผมเด็กๆอ่ะมันก็ยังไม่มี อินเทอร์เน็ตนะเนาะไม่มี YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องวิ่งไปหาพอดีผมเรียนที่สาธิต อยู่ในมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับก็โชคดีว่าที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมีคณะดนตรี ตกเย็นผมก็ ออกไปละไปหาคณะดนตรีพวกพี่ๆเขาไปหาอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยอยากเรียนด้วยวิชาเนี้ย เขาก็บอกว่าเธอยังเด็กอยู่ให้เธอผ่านนี้ไปก่อนผมก็เลยไปหาเรียนพิเศษ เรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเข้ามหาวิทยาลัยได้ ผมก็ชอบอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะก็สนุกอ่ะก็ยิ่งสนุกยิ่งอะไรเป็นอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งจำได้ยิ่งสนุกส่วนในการปฏิบัติเนี่ยผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นผมรับผิดชอบ2วิชาคือทฤษฎีดนตรีแล้วก็ การฟังโสตทักษะเรียกโสตทักษะฟังแล้วก็ร้องอะไรเงี้ยเพื่อให้ ได้ยินนะครับเข้าใจเสียงอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไง ซึ่งสองตัวนี้จริงสำหรับที่นี่นะเขาก็จะเน้นไปที่ว่าสามารถเป็นพื้นฐานระดับพื้นฐานระดับสูงสำหรับก่อนเข้ามหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเข้าใจในเรื่องของการเขียนการอ่านทฤษฎีของเสียงที่มันมาจากดนตรีคลาสสิกเป็นหลักว่า มันต้องเกี่ยวกันยังไงผสมกันยังไงแตกต่างกันยังไงมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่เราต้องรู้จักก่อนที่เราจะเรียนชั้นสูงต่อไปได้คือมันเป็นเราเรียกว่า classical music จริงๆมันก็คือ music ฮะ music แบบหนึ่งที่มันมาจากฝั่งตะวันตกเริ่มจากยุโรปนะครับเป็นวัฒนธรรมยุโรปที่เขา มีการจดบันทึกแล้วก็มีเรื่องของทฤษฎีเสียงในการจัดการ พูดง่ายๆคืออย่างเงี้ยส่วนมันจะใช้ในรูปแบบใดก็จะมีหลากหลายเลยใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาใช้ในเรื่องของการบันเทิง การละครเรื่องการฟังการอะไรมันก็เป็นวัฒนธรรมของ ยุโรปเพียงแต่ว่าวัฒนธรรมตัวเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่าดนตรีมันเกิดขึ้นจากทฤษฎีครับ มันจะคุยกันเรื่องของความสัมพันธ์หลักไวยากรณ์ของเสียง นอกจากเสียงที่เราสื่อสารกันธรรมดาก็จะมีการเขียน หรือว่าเสียงพูดไปแล้วฟังรู้เรื่องไหม อ่านได้ไหมฟังพูดอ่านเขียน ในดนตรีมีทุกอย่างครบ แล้วยิ่งพอมันเป็น classical music เนี่ยมันก็จะมีแบบแผนมีอะไรที่มันเป็น จับต้องได้อะมีเป็นเรื่องเป็นราวมีอะไรแบบนั้นที่แบบว่า แล้วว่าทำมันก็เป็นรากของมันนะครับรากอะไรของมัน หลักๆนะใช้คำว่าหลักๆแล้วนะ หลักที่ให้ความรู้มากๆจนใช่มันเป็นเราทุกวันนี้อะไรเงี้ยก็เริ่มจากท่านพันเอกชูชาติพิทักษากรผมตามอาจารย์ไปผมเรียบเรียงเพลงให้วงอาจารย์นะครับเขียนโน้ตแล้วเล่นที่เชียงใหม่ ตอนนั้นปุ๊บ เล่นเพลงพื้นเมือง โดยเครื่องดนตรีสากลนะครับเป็นเครื่องสายผมกังวลมากเลยว่าเพลง จะมีคนชอบเหรอเพราะว่ามันจะแบบคนเยอะแล้วที่แสดงเขาเป็นหอประชุมสำหรับการพูด มันไม่มี ระบบอะคูสติกสำหรับเครื่องสายสากลนะครับ เสียงมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดอะอะไรเงี้ยแล้วมันก็ดูฟังยากๆว่าวงมันก็25ชิ้นน่ะ ไม่ได้กระหึ่มแบบอะไรอย่างนั้นน่ะต้องเงียบๆแล้วฟังอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้ยินผมว่าโอ้ แปลกแปลกแน่คอนเสิร์ตนี้ผมก็ไปนั่งที่คนดูนะครับ ผมก็ดู จะมีคนสนใจไหมพอคอนเสิร์ตจบ ทุกคนตบมือลุกขึ้นยืน หลังงานมีคนวิ่งตามมาหาผม เอาแผ่นซีดีมาขอลายเซ็น ขอผมนะไม่ใช่ขออาจารย์ก็ขอคืออาจารย์ท่านดังอยู่แล้วอะคนต่อคิวอะ แต่ วันนั้นเนี่ย ผมที่เป็นเบื้องหลังเนี่ย คนเชียงใหม่เขาเปิดปกซีดีเขาหาชื่อเลยว่าใครทำแล้วเขาวิ่งมาหาเลยว่าเอาคนนี้เอง เพราะมากขอลายเซ็นหน่อย โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ เฮ้ย ขอได้เซ็นเลยเหรอ ได้ครับ ต้นเถา จำไว้นะเวลาที่เราจะเลือกแสดงออกไปเนี่ย ผมก็จะมีเคล็ดว่าให้ จับใจผู้คน touch people heart ทำแล้วให้มันรู้สึกจับใจ โอ้ จับใจ เนี่ยเราเล่นเพลงพื้นบ้าน ที่มีเสียงที่เขารู้สึกฟังตั้งแต่เด็ก มันเหมือนเป็นเมืองของเขาเป็นเหมือนที่เรารู้จักกับเขาในภาษาลีลาเดียวกับเขาแต่ดัดแปลงให้มันเป็นร่วมสมัย แม้กระทั่งสอนหนังสือเหมือนกันเนี่ย เราก็ต้องหาวิธีที่ทำให้รู้สึกว่ามัน จับใจอ่ะศาสตราจารย์ดร.ณรงค์ฤทธิ์ท่านก็ศิลปินแห่งชาติเหมือนกันผมโชคดีได้เรียนกับคน ดังๆหมดเลยอะไรเงี้ย ก็เรียนกับที่จุฬา อาจารย์ท่านจะมีเทคนิคเยอะแยะมากมายหมด เทคนิคที่ผมชอบมากๆคือการที่เราวางแผนทุกอย่างไว้ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วเราก็เติมสิ่งที่มันขาดลงไปในช่องว่าง ผมชอบมากนะไม่ว่ามันประยุกต์ได้กับงานเพลง ประยุกต์ได้กับการสอนผมมั่นใจนะวิชาที่ผมเรียนไม่มีใครเบื่อ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องน่าเบื่อนะ เรื่องยากอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมไม่เคยเห็น ไม่เจอนะหรือว่าจะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็สนุกอ่ะเขาก็ทำได้อะไรเงี้ย touch people heart เพราะว่าเราวางแผนไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเรารู้ว่าเขาอาการเป็นอย่างเงี้ยแล้วปลายทางเขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นฐานแก่นของมันคืออะไรแล้วเรารู้ว่าไปถึงยังไงแต่ว่าดนตรีเนี่ยนะพอมันจากไม่รู้แล้วมันรู้ ได้โดยธรรมชาติมันจะเกิดความภูมิใจมันจะ ทัชมากว่าแบบว่า ฉันเก่งกว่าเมื่อวาน เรียนให้มีความสุขนะครับ ชอบในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ สำคัญมาก เราต้องเชื่อเราต้องชอบในสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าเรากำลัง มาทางเนี้ย มันมีคุณค่านะมันไม่ใช่วิชาแบบ ไก่กานะ พูดตรงนะที่มหิดลเนี่ยเป็นที่ที่ทำให้ผมรู้สึกเข้าใจว่าวิชาชีพของผมเนี่ย มันมีคุณค่าสูงมากแต่ถ้าเกิดคิดว่ามันเป็นเรื่องอดิเรกเรื่องอะไรอย่างนี้มันก็จะไม่สนุกอ่ะมันจะซ้อมแล้วไม่สนุกมันจะไม่อยากทำงานหนักๆเพราะเราไม่เชื่อในคุณค่าที่เรามี ผมว่าดนตรีมันสอนความเป็นคนน่ะ ก่อนเราจะเรียนผ่านเราก็ต้องคิดเป็นเราก็ต้องอดทนได้เรารู้ระบบ เล่นดนตรีมันไม่เล่นคนเดียวอ่ะเล่นกับเพื่อนอ่ะ ก็ต้องรู้ที่การเข้าสังคม การเป็นผู้นำเป็นผู้ตาม บทบาทของชีวิตซึ่งสิ่งนี้นอกจากในการปฏิบัติทฤษฎีดนตรีมันก็ต้องสอนเราอะ ว่าโน้ตตัวนี้ณเวลานี้สำคัญกว่าโน้ตอีกตัวหนึ่ง แต่ณเวลาต่อไป ความสำคัญมันก็เปลี่ยนไปก็ได้ ไม่มีอะไรยั่งยืน ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบริบท หรือว่าเอาไปใช้ อยากเก่ง ก็ต้องซ้อมเยอะๆหรือซ้อมอย่างเข้าใจ ซ้อมช้าๆซ้อมใช้เวลาซ้อมเร็วๆมีวิธีการที่จะปรับตัวในการได้ความรู้มา
ชอบมากสุดท้ายอยากให้อาจารย์ขายของเนาะอยากเรียนกับอาจารย์ติดต่อที่ไหนสาขาไหนยังไงเชิญครับ
ครับเชิญเลยครับ <laughs> ก็ โทรมาได้โทรเว็บไซต์หรือว่า Facebook Page หรือว่า เดินเข้ามาที่ซีคอนบางแค
อืม
ที่ MCGP มาให้วิทยาดนตรีสำหรับบุคคลทั่วไปชั้น 4 ครับ <laughs> ห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแครถไฟฟ้าผ่านแล้วนะ